พร้อมครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ที่ให้ความสนใจ ในการแถลงข่าวในวันนี้ครับผมเกรียงยศ สุดลาภาพร้อมด้วย คณะอนุกรรมาธิการ ติดตามและศึกษานโยบาย การบริหารราชการ รูปแบบพิเศษนะครับอยู่ภายใต้ของกรรมาธิการการกระจายอำนาจและการบริหารราชการรูปแบบพิเศษ นะครับวันนี้เองเนี่ย ที่เรามาในวันนี้ก็เพราะว่าเราได้มีการจัดประชุม ขึ้นนะครับเมื่อเช้านี้แล้วก็ได้เรียนเชิญทาง หน่วยงานของกรุงเทพมหานครนะครับแต่เป็นที่น่าเสียดายที่ทางท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ไม่ได้เข้ามาร่วมได้ส่งทางผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งที่เราพูดกันในวันนี้ ในที่ประชุมก็คือเป็น เรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับที่ เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครแล้วก็ ในประเทศของเรานะครับแต่ว่าที่หนักที่สุดตอนนี้ก็เป็นกรุงเทพมหานครของ ของเรานะครับ สิ่งที่เรากังวลนะครับ ที่สุดก็คือ ปัญหาสุขภาพนะครับแล้วก็อนามัยของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะเด็กเล็กนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุซึ่งได้รับผลกระทบมาก ก็เลยเป็นที่มาของ การประชุมในวันนี้แล้วก็ สิ่งที่พวกเราได้รับทราบจากการแถลงข่าวของท่าน ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เมื่อสองวันที่ผ่านมาแล้วก็ประกอบถึงเมื่อวานนี้ด้วย นะครับกับการที่ ท่านยังไม่ออกมาตรการที่เข้มข้นนะครับที่จะ รักษาสุขภาพของพี่น้องประชาชนหรือ มีมาตรการที่แก้ไขนะครับอย่างเร่งด่วนของ เรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพมหานครเนี่ยทางคณะอนุกรรมาธิการเนี่ยเราได้ปรึกษาหารือแล้วก็อยากจะเรียกร้องให้ทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับประกาศนะครับ ที่อยู่ในมือผมเนี่ยเป็น เรื่องการประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องกำหนดพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญซึ่งเคยประกาศใช้แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใน ยุคของท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานครยุคที่แล้วนะครับเนื่องจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในสมัยนั้นก็ วิกฤตพอสมควรแต่ยังไม่ถึงขนาดปัจจุบันนะครับผมว่าถึงเวลาแล้วครับที่ทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครควรให้ ให้ความสำคัญแล้วก็เอาจริงเอาจังในในเรื่องนี้แล้วก็ ข้อสำคัญนะครับอันนี้อาจจะเป็นการแก้ไขปัญหา ในปลายเหตุนะครับแต่ว่าต้นเหตุเนี่ยท่านเองควรจะมีมาตรการอื่นๆในระยะสั้นในระยะกลางและระยะยาวนะครับที่จะแก้ไขนี่ก็ผ่านผ่านไปสองปีแล้ว ที่ท่านเข้ามาดำรงตำแหน่ง จำได้ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อย สองปีที่แล้วหก หกสิบสาม หก หกสิบห้าครับโทษทีนะท่านได้ขึ้นขึ้นเวทีเกี่ยวกับเรื่องแก้ไขปัญหาฝุ่น นะครับว่าจะแก้ไขอย่างไรท่านรู้ทุกอย่างนะก็ ผ่านไปสองปียังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราเราอย่างน้อย สิ่งที่เรา รอจากท่านเนี่ยถ้าท่านยังทำไม่ได้เนี่ยตอนนี้อยากให้ท่านประกาศไอ้กฎหมายควบคุมเหตุรำคาญซะก่อนนะครับ สองถึงสาม วันเนี่ยคงไม่กระทบเศรษฐกิจ อะไรมากนะครับ พอประกาศแล้วเนี่ย ทางกรุงเทพมหานครมีอำนาจเต็มนะครับอันนี้เป็นพรบที่ให้อำนาจผู้นำท้องถิ่นนะครับเมื่อเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นมาเกิดเหตุวิกฤตท่านประกาศแล้วท่านมีอำนาจเต็มที่จะปิดสถานประกอบการหรือปิดไซต์ก่อก่อสร้างนะครับปิดโรงเรียนชั่วคราว สองหรือสาม วันก็ยังดีนะครับเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยโดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ยจะได้รับผลกระทบมากนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านทำได้แล้วก็ทำได้ทันทีนะครับพวกเราเองก็เห็นใจพวกท่านนะครับที่จะต้องมาเผชิญแต่ว่า ท่านควรมีมาตรการที่เร่งด่วนแล้วก็แก้ไขให้ทันท่วงทีนะครับส่วนใน ระยะยาวเนี่ยท่านก็ค่อยไปไปทำในสองปีข้างหน้าก็ได้ครับ ส่วน คำถามอื่นๆเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ทางท่านโฆษก อนุกรรมาธิการเป็นคนเป็นคนตอบนะครับเพราะว่าพอดีทางผมเองนี่ก็จะมีมีประชุม ต่อไปนะครับยังไงก็เชิญเชิญท่านโฆษก
ขอบคุณท่านสสเกรียงยศและท่านประธานของอนุกรรมาธิการนะคะดิฉันรัฐเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีนะคะวันนี้ก็ได้รับการมอบหมายมาจะชี้แจงเพิ่มเติมนะคะว่าในที่ประชุมเราคุยกันไปในเรื่องอะไรบ้างนะโดยหลักๆนะคะว่าข้อกังวลของเราก็คือในเรื่องของ นโยบายนะคะของทางกทมเนี่ย หนึ่งในความรู้สึกของเราก็คืออยากให้เป็นภาพของความเชิงรุกมากกว่านี้นะคะมีความ aggressive มากกว่านี้ในการแก้ปัญหาที่กระทบต่อสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องทุกคนโดยความเป็นห่วงเป็นใยหลักๆของเราก็คือกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุหรือผู้ที่มี สุขภาพ ไม่แข็งแรงนะคะตรงนี้เราก็เป็นกังวลเป็นอย่างยิ่งนะและที่สำคัญนะคะก็ ที่ได้ฟังการแถลงของท่าน ผู้ว่ากทมไปนะคะจริงๆท่านก็ ต้องขอขอบคุณนะคะที่ท่านชื่นชมท่านรัฐมนตรีของกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยที่ดำเนินการในเรื่องของมาตรการเผาอ้อยและท่านก็ชื่นชมในเรื่องของการสั่งปิดโรงงานอ้อยนะคะที่รับอ้อยอ้อยที่เผาเนี่ยท่านบอกว่าเป็นยาแรงนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องที่อาจจะต้องรับแรงกระแทกมาเหมือนกันแต่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำก็อยากให้ท่านเนี่ยนอกจากชื่นชมแล้วขอให้ดำเนินการในลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะคะลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงค่ะเพราะว่าในฐานะของการเป็นผู้ว่ากทมเนี่ยท่านสามารถทำได้อยากให้ยึดหลักเหมือนที่ทางประเทศเกาหลีเขาได้ยึดนะคะของประเทศเกาหลีเขายึดคำว่าคุณภาพชีวิตของประชาชนยิ่งใหญ่กว่าเงินตราที่เสียไปนะคะ The value of human being is far greater than Money that we lost นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยได้ฟังข้อกังวลใจของผู้ที่เป็นคนทำงานนะคะว่าได้อย่างก็จะเสียอย่างข้อกังวลใจในผลกระทบเชิงเศรษฐกิจเนี่ยก็มีอยู่บ้างนะคะแต่ว่าอยากให้ตรงนั้นเนี่ยเป็นรองลงมาสำคัญน้อยกว่าสุขภาพประชาชนค่ะหลักๆเรื่องที่ท่านสามารถทำได้ตอนแรกเนี่ยเราก็มุ่งหวังว่าจะมาขอให้ผลักดันในเรื่องของ low emission zone นะคะเพราะว่ารอแล้วรออีกนะคะยังไม่มีตัวมาตรการนี้ออกมาจนล่าสุดเพิ่งวันสองวันนี้เองเพิ่งออกมานะคะถึงจะมาช้าแต่ก็ดีกว่าไม่มาแต่ดูในเงื่อนไขในการที่จะประกาศตัว low emission zone มาเนี่ยทางที่ประชุมของอนุกรรมาธิการก็มีข้อสงสัยในเรื่องว่าทำไมมันถึงดูไม่เข้มงวดนะคะตามที่มันควรจะเป็นจะต้องมีการรอให้มีโซนขึ้นสีแดงถึงห้าโซนด้วยกันถึงจะประกาศตัวมาตรการนี้ออกมาซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรที่จะรอนานขนาดนั้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เรารู้สึกว่ามันสามารถเข้มงวดแล้วก็เชิงรุกได้มากกว่านี้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยในประกาศที่ออกมาค่ะมีการจำกัดเฉพาะในวงนะคะวงของ ขอบคุณค่ะอ่าที่เป็นวงจำกัดนะคะเฉพาะบางเขตเนาะอ่าในวงแหวนรัชดาภิเษกนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยทำก็ดีค่ะแต่จริงๆเรามองไปถึงในมุมการบังคับใช้นะคะอำนาจของทางกทมที่ให้ใบอนุญาตในการไซต์ก่อสร้างต่างๆด้วยนะคะซึ่งอันเนี้ยท่านอาจจะต้องออกมาในคำที่ท่านใช้คำว่าใช้ยาแรงนะคะเหมือนที่กระทรวงอุตสาหกรรมทางอยากเห็นกทมใช้ยาแรงเหมือนกันนะคะว่าถ้าไซต์ก่อสร้างไหนนะคะมีรถบรรทุกที่ปล่อยควันเสียออกมานะคะก็ขอให้ปิดไซต์เลยนะคะเพื่อที่ว่าจะได้เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าในภาวะขับขันเช่นนี้นะคะเป็นสิ่งจำเป็นมากๆที่ทุกคนจะต้องร่วมกันรับผิดชอบที่จะลดภาวะฉุกเฉินเช่นนี้นะคะให้ลดลงค่ะในเรื่องของการปิดโรงเรียนนะคะก็มีความกังวลใจในเรื่องว่าปิดไปแล้วหมายถึงว่าเด็กๆเนี่ยก็คือไม่ได้รับการเรียนไปเลยหรือเปล่าหรือว่ามีการเรียนออนไลน์หรือเปล่าซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในสโคปที่ท่านดูแลแต่ท่านก็ทำในหน้าที่ของท่านได้ดีที่สุดแล้วก็ได้ให้ข้อมูลว่าในบางโรงเรียนก็มีการเรียนออนไลน์ในบางโรงเรียนก็มีการเรียนชดเชยบ้างนะคะแต่ว่าอย่างที่ท่านเกรียงยศได้กล่าวไว้นะคะถ้าท่านใช้กฎหมายบังคับในเรื่องของเอ่อการสร้างความความรำคาญเนี่ยอันนี้ท่านสามารถปิดทุกโรงเรียนได้แจ้งล่วงหน้าได้นะคะให้ผู้ปกครองและโรงเรียนเนี่ยได้เตรียมความพร้อมนะคะแล้วก็นักนักเรียนต่างๆเนี่ยก็ยังสามารถได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องได้ควบคู่ไปกับการแก้ปัญหาฝุ่นด้วยค่ะ ค่ะโดยหลักๆก็ประมาณนี้ค่ะทางของอนุกรรมาธิการของเราก็สิ่งที่เรียกร้องและอยากที่จะเห็นก็คือความเข้มงวดความเข้มแข็งความเอาจริงเอาจังนะคะแล้วการทำงานเชิงรุกของทางกทมที่มากกว่านี้นะคะแล้วก็ อย่างที่ทางท่านเกรียงยศได้แจ้งไปวันนี้ก็แอบผิดหวังเล็กน้อยนะคะที่ว่าทางระดับบริหารของทางกทมเนี่ยไม่ได้เข้ามาร่วมให้ข้อมูลในการประชุมอนุกรรมาธิการครั้งนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมที่มาแล้วก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการให้ข้อมูลของเราทางอนุกรรมาธิการชุดนี้นะคะจะคอยติดตามดูสถานการณ์ฝุ่นอย่างใกล้ชิดต่อไปถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะคะเราจะเรียกให้มีการประชุมอีกครั้งหนึ่งและในครั้งนั้นนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ที่เป็นระดับบริหารระดับนโยบายคนที่สามารถนะคะที่จะชี้แจงในเชิงลึกเชิงกว้างแล้วก็สามารถเอ่อออกความเห็นตัดสินใจได้เนี่ยจะให้ความร่วมมือเข้ามาร่วมในการประชุมกับพวกเราในครั้งนั้นค่ะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนท่านใด